ซอนโดลาลาลา
เฮ้ย ไม่ได้นะ
นะ อย่าไปไหนดิสอนอยู่สอนไหม ไม่ใช่สอนเมื่อกี้นี่ นะแล้วมันโดนี่เอาแล้วงงแล้วมา
นี่ซนกับซนไง
เอ
ยังไม่ไปเลย
ออย่าไปรู้เสียงแล้วสอน ลาลาลา สอนโด ให้ถึงเลยสอนโด กลับมาลาลาลาตัวเดิม ซ้ายขวาขวานี่ซ้ายขวาขวาลูกสูตรเอามาดูมือครูสอนลาลาลาสอนดูลาลาลาปฏิบัติ ไม่เอาอัตโนมัติเลยสอนลาลาลาสอนดูลาลาลา ตามครูไหมสอนลาลาลาตี สอนดูลาลาลา อย่าลาลาลาอัตโนมัติเลยซ้ายขวาดิ ดู ดูสอนลาลาลาสอนดูลาลาลาหนึ่งสองสาม ไม่เอาอัตโนมัติห้ามอัตโนมัติบอกว่าห้ามอัตโนมัติไง โน้ตสามตัวใช้ซ้ายขวาดิดู เห็นไหม ไม่ ไม่ได้ไม่ใช่สูตรมันดู เห็นไหมสอนลาลาลาสอนดูลาลาลาหนึ่งสองสาม พูดโน้ตพูดดิสอนลาลาลา
ซอนลาลาลา
สอนดูลาลาลา
ซอนโดลาลา
ก็จะเป็น อ่ะปฏิบัติพร้อมกันอยู่สั้นหนึ่งสองสาม อ่ะได้แล้วจะงงแล้วอ่ะนี่เขาได้แล้วนะดู สอนลาลาลาสอนดูลาลาลาหนึ่งสองสาม ไปขวาขวาอย่างอัตโนมัติเนี่ยดูมือคู่ไหมสอนลาลาลาสอนดูลาลาลาหนึ่งสองสาม อ่าเริ่มมาแล้วอ้าวคนตีคนละสิบเที่ยวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อย่าเตียนลงมานี่แล้วซ้ายขวาขวาจริงๆหนึ่งสองสาม ซอนลาลาลาซอนดูลาลาลาปฏิบัติ อ่าหลายคนรู้เรื่องแล้วดู หนึ่งสองสาม อ่ะมันเป็นเพลงแขกบรเทศสองชั้นอยู่ในบทเรียนเราต้องเรียนเข้าใจไหมลูกซอนลาลาลาซอนดูลาลาลาปฏิบัติ อ่าของใหญ่เริ่มมาแล้วชัดเจนมากหนึ่งสองสาม ท่องไว้เดี๋ยวมันจะมีโน้ตเพิ่มอีกหนึ่งสองสาม หูหาปะ ปะ ตุ้มตุ้มตามครูหนึ่งสองสาม หยุดอ่าหมดโน้ตเราจบเราจบห้องกองพอดีโน้ตหมดพอดีเห็นไหมซอนลาลาลาซอนดูลาลาลาเห็นไหมอ่ะเริ่มหนึ่งสองสาม ตีคอนวันนั้นเหมือนโน้ตจะเพิ่มนะซอนลาลาลาซอนดูลาลาลาปฏิบัติ อ่าลงตัวหนึ่งสองสาม อายุ